Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Akāsi me ñātimittā sakhā ca me, petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā pubbe katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ vā soko vā yā vaññā paridevanā, na taṃ petānamatthāya evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā
เทศกาลสงกรานต์ก็ถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยนะคะ
ก็เหมือนกันแหละ
ไทยธรรมต่างๆ เลยนะคะ ที่จะนำไปน้อมถวายคณะสงฆ์ในวันที่ 22 เมษายนด้วย
Yuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, โย สุขี ทีฆายุโก ภวะ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตารโอ ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
Ladies and gentlemen, please bow to the Lord Buddha. ขอเรียนเชิญพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ กราบ May I invite everyone to take group photo.
แก่ข้าพเจ้าในกาลบัดนี้
With each breath out, breathe out all your worries and negative feelings. Let go of these that relate to work, family, studies, or anything else. Let everything go. Let your mind be joyful and simply relax. As the rhythm of your breath
เป็นทำไมไปนั่งอยู่โน่น โน้ตมาดิ
เจ๊ตั้งนี้
ไง
เออ คักแน่เด้อบัดนี้
สงกรานต์
ไม่สนุก <laughs> สนุกสนานสงกรานต์ก็ส่งความสุขไปให้ทุกคนนะคะ วันนี้เราอยู่ที่รัฐวอชิงตันอเมริกา ก็ส่งความสุขวันสงกรานต์วันครอบครัวนะคะ วันปีใหม่ไทยให้ทุกคนนะคะ ให้มีความสุข คิดอะไรก็ให้ได้ปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะรวยๆปังๆอันนี้สอง
ที่สองตำแหน่งนะคะ
สองตำแหน่งนะคะวันนี้ควบสองตำแหน่งนะครับ วันนี้
อ๋อ สุดยอดเลยได้สองตำแหน่ง
มาทีนี้มาคุณอิวมาอยู่นี่ก่อนถ่ายเป็นสามคน เอออ่ะลองลองลองอ่ะอ่ะเคยอ่ะอย่าเพิ่งรำอย่าเพิ่งรำเดี๋ยวค่อยรำเอาคุณอิว นี่ต้องแบบนี้ด้วย
สองตำแหน่งนะครับ วันนี้รับสองตำแหน่งไปเต็มเต็มเลย
เราไม่ออกค่ะ